ใครกำลังมองหา ดี พี เอส ไฟอยู่ น้องหนูคารถไฟมาให้บริการแล้วครับ <laughs> ใช่ครับ วันนี้ผมจะมาป้ายยาน้องหูเต๋ากัน รวมถึงวิธีการปั้นและวิธีการเล่นน้องด้วย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหมดเลยครับ ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงประสบการณ์และการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม อาจคลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกบ้าง อันนี้สามารถแนะนำได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ อย่าด่ากันก็พอเด้อ หูเต๋านะครับ ซี อี โอ บริษัทจัดงานศพ เป็นตัวละครในตำแหน่ง ดี พี เอส หลักนะครับ โดยมีจุดเด่นที่การสร้าง damage ที่รุนแรงนะครับผม ที่จะทำการลดเลือดตัวเองเพื่อทำ damage ไฟแบบจุกๆ แล้วก็ยังมี ulti ที่โคตรแรงนะครับผม แถมยัง heal ได้อีกเนาะ เป็นตัวละครที่ได้ทั้งบุญและบูเลยครับ มาว่ากันที่เรื่องแรกนะครับกับเรื่องของพรสวรรค์สำหรับโจมตีปกติเนี่ยก็คือโจมตีปกตินั่นแหละ แต่จะสำคัญตรงที่มันจะสัมพันธ์กับสกิล E นั่นเองทำให้เรานะครับต้องไปว่าต่อที่สกิล E ซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะทำให้เราอยู่ในโหมดไฟนะครับ ผมเรียกนี้แล้วกันเนาะเพราะมันเรียกง่าย ซึ่งมันจะใช้เลือดเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ณขณะนั้นนะครับเพื่อเปิดโหมดนี้ และมันก็จะทำให้เราเนี่ยตีปกติกับชาร์จโจมตีแรงขึ้นด้วย เนื่องจากมันเพิ่มพลังโจมตีเราเนาะ นอกจากนี้นะครับถ้ามอนโดนโหมดไฟนะครับโจมตีนะครับมอนก็จะติด mark ดอกไม้แบบนี้นะครับทำให้โดน damage ไฟแบบต่อเนื่องนั่นเอง สุดท้ายก็คือสกิล ulti นะครับผม น้องเนี่ยก็จะจับผีมาฟาดรอบตัวนะครับทำ damage เอ โอ อี แบบเบิ่มๆ แล้วก็ทำการ heal เลือดน้องขึ้นมาด้วยนะครับแจ่มแมว มาต่อกันที่สกิลของ Passive นะครับผมสำหรับ Passive แรกนะครับก็คือเมื่อหมดเวลาของโหมดไฟแล้วนะครับ อัตราคริของทั้งทีมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ไม่รวมตัวหูเต๋านะครับแค่เพื่อน ต่อมา Passive ที่สองนะครับผม ถ้าหูเต๋าเนี่ยเลือดต่ำกว่า ห้าสิบ น้องก็จะได้โบนัสไฟเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมน้องเนี่ยต้องเลี้ยงเลือดให้ต่ำตลอดเวลา แล้วก็ passive สุดท้ายนะครับ เมื่อหูเต๋าเนี่ยทำอาหารประเภทโจมตีนะครับ มันจะมีโอกาสได้อาหารประหลาดด้วย อันนี้อย่าหาทำนะครับผม สำหรับคำแนะนำนะครับ ผมให้อัพที่โจมตีปกตินำมาเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยสกิล E แล้วก็ Q นะครับ อันนี้เท่าๆกันได้เลยเนาะ อันนี้ผมขอแถม trick การเล่นสักหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยใช้ได้ทุก C เลยนะครับ โดยเฉพาะ ซี ศูนย์ คือตอนที่เรานะครับอยู่ในโหมดไฟเนี่ย เวลาชาร์จตีนะครับ เราจะพุ่งไปไกลมากนะครับ อาจจะเลยมอนไปเลยก็ได้ ซึ่งมันทำให้เสียเวลานะครับ trick ก็คือการ cancel animation นะครับ โดยการกดกระโดดก่อนที่มันจะพุ่งไปไกลนั่นเอง อันนี้ต้องการดีๆนะครับผม ชาร์จถึงตัวมอนปุ๊บ ให้กระโดด แล้วก็ชาร์จตีก่อนเลยนะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็ต้องอาศัยการฝึกหน่อยนะครับ ไม่ยากไม่ยากทุกคนทำได้แน่นอนครับ มาว่ากันที่เรื่องของกลุ่มดาวนะครับสำหรับ ซี หนึ่ง เนี่ย อันนี้มีประโยชน์และก็คุ้มมากๆนะครับ ก็คือเวลาเราอยู่ในโหมดไฟนะครับ แล้วก็ชาร์จตีเนี่ย มันจะไม่ใช้ stamina นะครับทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้ต่อเนื่องไม่ติดขัดเลยนะครับ ไม่ต้อง cancel animation ก็ได้นะครับ อันนี้แจ่มจริงๆ ต่อมา ซี สอง นะครับ จะทำให้มอนเนี่ยโดน damage จาก mark ดอกไม้แรงขึ้น แล้วก็ถ้ามอนโดน ulti เนี่ยมันก็จะติด mark ดอกไม้นี้ด้วยนะครับ จากปกติเนี่ยเราต้องชาร์จตีอย่างเดียวมันถึงจะติดนะครับ ซี สาม เพิ่มเลเวลสกิล E ซี สี่ เนี่ยถ้ามอนโดน damage จาก mark ดอกไม้แล้วตายเนี่ยเราก็จะได้ buff crit rate ให้ทีม สิบสองเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ซึ่งต้องบอกว่าหูเต๋าก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ ซี ห้า เพิ่มเลเวลสกิล Q และสุดท้ายนะครับ ซี หก ถ้าเลือดเรานะครับต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าโดน damage ที่ทำให้เราตายได้เลยนะครับ one hit เนี่ยตัวหูเต๋านะครับจะไม่ตายนะครับและหลังจากนั้นนะครับจะต้านทานธาตุแล้วก็ต้านทานกายภาพทุกชนิดนะครับเพิ่ม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม crit rate อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาง่ายๆก็คือฮึดสุดท้ายนั่นแหละสำหรับคำแนะนำนะครับผมแนะนำให้เปิดที่ ซี หนึ่ง นะครับเพราะจะทำให้เราเล่นง่ายคล่องตัวแต่ว่า ซี ศูนย์ ก็เล่นได้นะครับผมแค่ต้องบริหาร stamina ดีๆแล้วกันส่วน C ที่เหลือเนี่ยผมมองว่าแล้วแต่งบเลยนะครับถ้าอวยก็จัดไปเบิ่มๆนะครับมันดีกว่า C ต่ำๆอยู่แล้วแหละ มาต่อกันที่เรื่องของอาวุธเลยนะครับสำหรับ Best in Slot เนี่ยก็แน่นอนว่าต้องเป็นประจำตัวอย่าง Homa เลยนะครับหอกห้าดาวที่ดีที่สุดในเกมนะครับใช้ได้กับ ดี พี เอส หลายๆตัวเลยถึงแม้คุณไม่มีหูเต๋าเนี่ยก็ควรเปิดนะครับหอกนี้เนาะถัดมานะครับเป็นห้าดาวอีกอันนะครับอย่างหอกเจดนะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับถ้าใครมีอยู่ใช้เลยเนาะอันนี้มันปั้นคีง่ายอยู่ต่อมาจะเป็นหอกสี่ดาวนะครับอันนี้ใช้ดีมากๆเลยลองรองน้องๆ Homa เลยก็คือตัวของ dragon's bane อันนี้โหดมากนะครับในการเล่นระเหยกับละลายซึ่งหูเต๋าเนี่ยก็เล่นทีมเหล่านี้อยู่แล้วนะครับข้อเสียอย่างเดียวของหอกนี้นะครับคือมันปั้น stat คียากนั่นเอง ถัดมาจะเป็นหอก บี พี นะครับซึ่งสามารถใช้ได้เลยทั้ง บี พี ใหม่แล้วก็เก่านะครับ โดยทั้งคู่เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราทำ stat ได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำ damage ได้ดีเลย ซึ่งทั้งหมดก็ตามตารางนี้ได้เลยครับ สำหรับคำถามที่ว่า ซี หนึ่ง หรือ Homa ดี ถ้าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมให้ Homa เนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าละกันเนาะเพราะว่าถ้าเราสามารถเลี้ยง stamina ได้ดีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกด ซี หนึ่ง ก็ได้นะครับผมอันนี้ฟันธงจากผมที่เคยเล่นทั้ง ซี ศูนย์ อาร์ หนึ่ง แล้วก็ ซี หนึ่ง กับหอกสี่ดาวนะครับแต่ถ้ามีงบเนี่ยเปิด ซี หนึ่ง พร้อมอาวุธเถอะจบตัวนี้ได้เลยนะครับถ้ามีทั้งคู่นะ สำหรับเรื่องของ Artifact นะครับผมเซตที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นเซตสี่ Crimson Witch of Flame นะครับแล้วก็อีกเซตหนึ่งที่ตามมาก็คือสี่ shimenawa ซึ่งเซตหลังเนี่ยจะทำให้ชาร์จตีแรงกว่านะครับแต่ว่าจะลดบทบาทของ ulti ลงไปซึ่งจากที่ผมได้ลองมานะครับมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมอันไหน stat ดีกว่าก็ใช้อันนั้นเลยนะครับหรือถ้าใครหาไม่ได้นะครับก็ยำสองเลือดสองไฟนะครับผมตัวหูเต๋าเนี่ยจะให้ความสำคัญกับ เอช พี มากกว่าโจมตีเนาะ สำหรับ stat หมวกถ้วยนาฬิกาเนี่ยให้เป็น crit rate crit damage โบนัสไฟแล้วก็เลือดหรือชำนาญธาตุอันนี้ตามลำดับเลยนะครับสำหรับออฟรองนะครับให้เน้นไปที่ crit rate crit damage เลือด แล้วก็ชำนาญธาตุนะครับหรืออาจจะติดฟื้นฟูนิดหน่อยนะครับพอวน ulti ได้ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้สี่ shimenawa นะครับซึ่งดันทั้งคู่ก็เกลือพอสมควรนะครับทั้ง Crimson Witch of Flame แล้วก็ shimenawa ก็สู้ๆนะขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะครับ มาที่เรื่องของการจัดทีมกันนะครับ สำหรับตัวหูเต๋าเนี่ยผมจะเน้นไปที่ทีมระเหยกับละลายนะครับเพราะว่ามันรีดประสิทธิภาพของหูเต๋ามาได้มากที่สุดแล้วเนาะ สำหรับทีมแรกนะครับก็คือทีมระเหยเนาะโดย footage ที่เห็นอยู่นะครับผมใช้เป็นตัวหูเต๋าคาซึฮะชิงชิวแล้วก็ปู่จงนะครับซึ่งผมจะเริ่มด้วยการกดเปิดโล่ปู่นะครับทำให้เราไม่ต้องกดหลบมาก ulti ชิงชิวลดต้านทานคาซึฮะ แล้วให้หูเต๋าเนี่ยกด E ชาร์จตีทำ damage ไปเนาะพอหมดไฟใกล้หมดเนี่ยก็ให้กด ulti เพื่อจบ rotation นะครับซึ่งทีมนี้เนี่ยถ้าใครมีเย่หลานก็สามารถเปลี่ยนคาซึฮะออกได้เลยนะครับเล่นเป็นสองน้ำนะครับระเหยมันๆเลย ทีมต่อมาเป็นทีมละลายนะครับ โดย footage ที่เห็นอยู่นะครับผมจะใช้เป็นหูเต๋า เดียวน่า โรซาเลีย แล้วก็ชิงชิวนะครับ โดยผมนะครับจะเริ่มจากการเสกโล่เดียวน่าก่อน จากนั้นเนี่ยให้ชิงชิวกับโรซาเลียเนี่ย ulti ตามลำดับเนาะ และสุดท้ายเนี่ยให้หูเต๋ากด E ชาร์จตี แล้วก็ปิดท้ายด้วย ulti เช่นกันเป็นอันจบ rotation นะครับข้อควรระวังก็คือเวลากด ulti heal ของเดียวน่าเนี่ย การอยู่ในวง heal นานๆนะครับจะทำให้หูเต๋าเลือดสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นนะครับใครไม่อยากให้ damage ตกเนี่ยให้กด heal ในภาวะฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ มาที่การป้ายยากันว่าน้องดียังไง และทำไมเราต้องอวยล่ะ ข้อแรกเลยคือน้องเป็นตัว ดี พี เอส ไฟที่ทำ damage ได้แรงที่สุดแล้วนะครับ เออไม่นับเชฟหมีนะอันนั้นตัว bug หลายๆครั้งใน Abyss นะครับน้องก็แบกมาแล้วนับไม่ถ้วนเนาะแค่ ซี ศูนย์ เนี่ยก็ทำ damage รวมไปแล้วหลายแสนยิ่งถ้ามี Homa ด้วยนะโห damage ทะลุล้านไปเลย ถ้าใครหาตัว damage ประจำทีมอยู่ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับ เหตุผลข้อที่สองก็คือ น้องมีขาที่สว่างที่สุดในเกมแล้วนะครับ ขาวมากสว่างมาก ตาจะบอดนะ ถ้าอยู่ในที่มืดๆเนี่ยแทบไม่ต้องพกตะเกียงเลยนะครับ พกน้องไปเนี่ยแหละ เดี๋ยวขารถไฟจะช่วยนำทางเอง และข้อสุดท้ายนะครับ น้องเป็นคนที่ช่างจ้อนะครับ เป็นคนที่มี energy สูงมาก พูดน้ำไหลไฟดับสดใสตลอดเวลา น่ารักสมเป็นสาวธาตุไฟจริงๆเลยนะครับ ถ้าคุณนะครับเอาน้องไปยืน เอ เอฟ เค อยู่ ก็จะสังเกตได้ว่าน้องเนี่ยจะพูดทุก ห้าถึงสิบ วินะครับ พูดอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็ฮิริจังเดโอนี่สั่ง เดี๋ยวก็เมียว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  วนไปวนมาจนหลอนเลยนะครับ บอกเลยว่าถ้าคุณอยู่กับน้องเนี่ย คุณไม่เบื่อแน่นอนครับ กดเถอะไอ้หนุ่ม เนื้อหาหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยมีข้อสงสัยใดๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในไลฟ์สดของผมนะครับ ทุกวันพุธเสาร์อาทิตย์ก็มาได้เลยนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ และเห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากทำตัวไหนอีกนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเนาะ ไปได้ตัวอวยกันทุกคนเลยนะครับ และถ้าใครไม่อวยเนี่ย ผมจะ Make you อวยเองนะครับ